โอ้ล้มลูกล้ม ล้ม นั่นแหละ ทีนี้กูเปิดก็อนาคตกูเมื่อไหร่ล่ะกูจะได้จะได้ถึงพัน
เอา
sub อะ แต่ถ้าไปอำเภอนะเมื่อวานหนู
น้องน้ำน้องน้ำร้องนะลูก
คนหนึ่งสี่เครื่องอะ
ไม่อ่ะ
เอา
ไอจะบอมร้อง
เอาเอา Happy birthday เจบอมดิ
โอ้ย อา อ่ะ เอาเร็วให้
เร็ว
birthday เจบอมไงเออเอาอายขึ้นมาเลยเว้ย
ๆ Happy birthday ร้อง เพลงก่อนสิ
Happy birthday กัน
Happy birthday to you.
ไอ้ไวตี้บอมอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เอาหนมมากินแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ชุบ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาสิ
พอแล้ว
ไม่
โอ้เขาไม่เป่า
Happy birthday to you อาเปา
บ้า
เปา
บ้า
ได้แล้ว
มันเกิดได้ทุกเมื่อมันอะเกิดทุกคนใครอย่าให้มันได้ยินเพลง Happy Birthday เด้บอกบอมอะ
ทำไมมันดับอีกแล้ว
ลมลูกลมลม
แล้วของใครอีก
เอ้า โนไม่เห็นมาวะ
ขนมให้น้องกิน
ไปเถอะให้เขาเขาบ้าน ไอ้นั่นด้วยอ่ะ
ให้ให้ยายผู้เดียวเหมียว
อะไรนะ
ไปไปที่ birthday ใน
นี่ละนี่ละ
นี่ไหน
บ้าน
โอ้ไป
เขาทำอะไร
ไป ไปไปเอาไป
เลี้ยง
ไปไป
แก้บนอะไรกันไม่รู้
ใครอ่ะ
ไปที่ birthday ในบ้าน
เอาเอานั่งตรงนั้นแหละลมไม่มีไปจุดให้มัน ไปจุดให้มัน ตอนนี้ และ
เอาได้จะบอมร้องเองนะ
โอ้ย
มานี่
เอาจอดเอาขนมมากินแล้ว
ไป เอา
แม่น้องน้ำอยากกินนะ
อ่า
แม่ไอเหลือนี่ของใครอีก
ของน้องน้ำ
ว่ะโอเคไปไหนอย่าไปขายที่บ้านกันเนาะ
เฮ้ยแมวกินแล้ว
ไปขายที่บ้าน
แมวไปกินแล้วลูกอีเหมียวไปกินเค้กแล้วลูก
ฮะ
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไป แมวมันกินแล้วอะ
กิน
ไอ้บอมไปเอาของใหม่มา
เฮ้ยจะบอม
โอ้ยเอากล่องน้อยๆเอากล่องน้อยๆนี่ให้น้องแล้วไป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 
แบ่งกันลูก
โอ้
ไม่ต้องเสียงดังครับ
นู่นน้องน้ำเอาอันใหญ่